สังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16การแสดงในชุดที่1เป็นการแสดงการไหว้ครูแบบมวยไทยโบราณ
พนมมือ
กราบครั้งที่1เป็นการระลึกถึงคุณบิดามารดา กราบครั้งที่2เป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ กราบครั้งที่3เป็นการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ หลังจากนั้น ก็จะเป็นการรำลึกถึงพระแม่ธรณี ด้วยการแสดงท่ากรอบพระแม่ธรณีเข้าสู่องค์ มือบังคมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนม ผมสีหน้า อรชร ไหว้ขอพร ศิษย์มีครู ค่อยสู้กัน ครับ ในสมัยโบราณนั้นก็จะมีการชกมวยอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งอยู่เป็นประจำ ดังนั้นการไหว้ครูก็เลยต้องมีท่า
ทิศเบื้องหน้า
การถวายบังคมเข้ามาประกอบ จึงกลายเป็นประเพณีไหว้ครู สืบสานต่อกันมาจากอนุชนรุ่นหลัง และการไหว้ครูนั้นก็ยังเป็นการรำลึกความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ตน และในขณะที่ทำการไล่ลำอยู่นั้น ก็ยังแสดงออกถึงลีลาท่าทางของเฉพาะครูมวยแต่ละสำนักแล้ว
โลหน้า
ยังแสดงออกถึง การมีสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง
สอดไส้
ของนักมวย
โลหลัง
ส่วนนักมวยที่มีคาถาอาคม
พระแม่
ก็จะบริกรรมคาถาไว้ป้องกันตัว ในขณะที่ทำการไล่ลำ สังเกตดูบนศีรษะที่กำลังพลเราสวมใส่อยู่นั้น เราเรียกกันว่า มงคล
กลับตัว
ทำด้วยผ้าด้ายดิบแล้วถักม้วนพันครอบศีรษะไว้
เปลี่ยนมา
เปรียบเสมือนกับตัวแทนของครูบาอาจารย์
โลหน้า
และ
สอดไส้
ในสมัยโบราณนั้น ก็จะมีการปลุกเสก ลงคาถาอาคม
โลหลัง
เพื่อเป็นเครื่องรางของขลัง
ของเหิน
คุ้มกันอันตรายจากคู่ต่อสู้ ส่วนแขนทั้งสองข้างนั้น เราเรียกว่าผ้าประเสียน ทำด้วยผ้าได้ดิบ ในสมัยโบราณ ก็จะมีการลงคาถาอาคม จัดอยู่ในหมวดชุดวิชาคงกระพันแคล้วคลาด เช่นเดียวกันกับพระเครื่องทั่วไปที่เราบูชา เป็นเครื่องรางคุ้มกันตัวผูกติดกับแขนตลอดเวลา ถือได้ว่า เป็นกุศโลบายของคนโบราณในอีกแง่มุมหนึ่ง เพื่อป้องกันแขน ไม่ให้ของตกลง จากท่าสลัดมวย
จัดมวย ต้องจำ ว่าซ้ายหัน
ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงชุดที่สอง เป็นการแสดงการออกอวัยวะแก้หมัดเท้าเข่าศอก กลมวยที่หนึ่ง เป็นกลมวยแก้หมัดท่านี้มีชื่อว่าเอราวัณเสยงา กลมวยท่าที่สองเป็นกลมวยแก้เตะท่านี้มีชื่อว่าหักบ่วงไอลา กลมวยท่าที่สาม เป็นกลมวยแก้ถีบท่านี้มีชื่อว่าสับหัวมัจฉา กลมวยท่าที่สี่เป็นกลมวยแก้เข่าท่านี้มีชื่อว่า กลมวยท่าที่ห้า เป็นกลมวยแก้ศอกท่านี้มีชื่อว่า จุดขว้างขวาน กลมวยท่าที่หกเป็นการป้องกันตัวจากการถูกแทงโดยใช้หมัด ท่านี้มีชื่อว่าฮิรันม้วนแผ่นดิน กลมวยท่าที่เจ็ด เป็นการป้องกันตัวจากการถูกแทงโดยใช้เท้าถีบท่านี้มีชื่อว่ามอนยันหลัก กลมวยท่าที่เจ็ด เป็นการป้องกันตัวจากการถูกแทงท่านี้มีชื่อว่า ทับ กลมวยท่าที่เก้าเป็นการป้องกันตัวจากการถูกแทงโดยใช้ศอกท่านี้มีชื่อว่าลักแร้หักแขน กลมวยท่าที่10เป็นการป้องกันตัวจากการถูกแทงเป็นกลมวยลูกผสมท่านี้มีชื่อว่าหงปีกหักตีด้วยเข่าใส่เขาพระสุเมรุ อนุชนรุ่นหลังจงจำไว้ แม้นจะไร้ศาสตราหรือของขลัง หมัดหรือแข้งก็แฝงด้วยพลัง คนรุ่นหลังจงรักษาท่ามวยไทย